ตอนนี้นะคะเราก็มาถึง Stuttgart แล้วค่ะ โหยบอกเลยว่าตอนแรกอะเป็นเมืองที่แบบไม่ได้คิดว่า จะมานะ แต่ว่า
สวยมาก
เราจะมาเที่ยวทะเลสาบแล้วก็เลยมาแวะนอนที่ Stuttgart พอถึงปุ๊บ สิ่งแรกที่เห็นคือ main station หรือว่าเป็นสถานีรถไฟอะเป็นอะไรที่มีความใหม่ สำหรับประสบการณ์ของการในการเที่ยวยุโรป ที่ด้วยรถไฟมากๆค่ะ เพราะว่าไม่มี homeless สะอาดด้วยสะอาดมากๆ แล้วก็จะมีความแบบบรรยากาศมีความ เหมือนล้ำอะ ไปอีกขั้นหนึ่งแล้วอะค่ะ ชอบมากๆ เนี่ย แล้วก็ไปเช็คอินค่ะที่โรงแรมที่เราพักไว้ ซึ่งจะบอกว่าที่นี่ก็ ค่อนข้างแพงเหมือนกันนะ แต่ว่าหลังจากที่เราเที่ยวแล้วก็ดูบรรยากาศ ในเมืองเนี่ย บอกเลยว่าที่นี่คุณภาพชีวิตดีมาก ชอบมาก มันมีความเขียว มีความแบบเมือง แล้วก็มีความแบบคนได้ใช้ชีวิต มันเป็นเหมือนบรรยากาศทุกอย่างลงตัวมากเลยค่ะ ซึ่งเป็นเมืองหนึ่งที่ การไม่คาดคิดแล้วก็พอได้มาเยือนแล้วรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่ดีมากๆ อยากให้ทุกคนมาลอง กันนะคะ นอกจากสถานที่เที่ยวที่ เมืองอื่นๆที่ดังๆเนี่ย มาลองเมืองนี้แล้วจะติดใจ พอเราเช็คอินปุ๊บตอนเย็นเราก็ไปเดินในเมืองค่ะ เมืองก็เหมือนเป็นเมืองมีห้างร้านช้อปปิ้งเหมือนยุโรปทั่วไปเลย แต่ความชิลคือ คนสะอาดสะอ้านทุกคนคือดูมี happy อะแล้วก็ไม่มีแบบ พวก ขโมยหรือว่าขอทานเท่าไหร่นะ ทุกคนดูดี ทุกคนมีแบบ เป็นผู้ดีที่มีอารยธรรมมากอะไม่รู้จะบอกยังไงแต่ชอบมากค่ะ แล้วก็ตึกรามบ้านช่องอะเขาจะมี architecture ที่ดีแบบ มีแต่สิ่งแปลกๆ มีอะไรที่แบบว่าน่าสนใจแล้วก็ดีไซน์คือดีมากค่ะ ผู้คนที่การเห็นไปไปมาๆเดินไปเดินมาเนี่ยทุกคนคือ unique แล้วก็มีความแบบเป็นตัวของตัวเองมากๆไม่ว่าจะเป็นอะไรแล้วก็สิ่งหนึ่งที่การชอบมากๆที่นี่คือความแบบ แตกต่างอะ คือทุกคนเหมือนเป็นความแตกต่างกันมากแต่ทุกคนอยู่ร่วมกันได้การเห็นเยอะมากๆคือกลุ่มเพื่อนๆ ที่เหมือนเป็นเด็กหรือว่าเป็นผู้ใหญ่กลุ่มเพื่อนที่อยู่ด้วยกันอะมีทั้งขาวดำฝรั่งเอเชียทุกคนคือไม่มีใครมานั่งคิดแล้วอะว่า อยู่ชาติอะไรคุณดำคุณขาวหรืออะไรทุกคนคือเป็นเพื่อนกันหมดโดยที่ไม่มีการแบ่งแยกซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่การชอบมากๆในเมืองนี้แล้วมันเป็นเมืองที่ทำให้รู้สึกว่ามันเป็นเมืองของอนาคตที่ทั้งโลกมันควรจะเป็นแบบนี้แหละ ที่ทุกคนคือเป็นมนุษย์ที่มีคุณค่าเท่ากันแล้วก็สามารถเป็นเพื่อนด้วยกันได้ค่ะก็ถือว่าเป็นเมืองหนึ่งที่ ติดใจมากๆค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีไซน์เรื่องคน การก็เลยตัดสินใจเช็คอินต่ออีกคืนนึงค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าอยากชิล วันนี้ก็เลยตอนเช้าอีกวันหนึ่ง การไปเช็คอินต่ออีกคืนหนึ่ง การก็เลยมาที่สวนสาธารณะแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นไปที่ tower นู้นสูงๆ แล้วเดี๋ยวไปดูวิวของเมืองนี้กันค่ะว่าเป็นยังไงนะจ้า